เป็น 2 ชั้นนะคะ
ก็ทำ Anchor Flow Platform นี้แล้วนะคะ เคียก็จะต่อ
แขน Movable Arm เนี่ยค่ะ มีการขยับขึ้นลงแบบนี้ค่ะ นี่คือ Pop Up แบบที่ 3 นะคะ ในหนังสือ Space Age เสืออวกาศค่ะ มาดูกันค่ะว่าเคียสใช้กลไกอะไรในการสร้างสรรค์ Pop Up Paper 3D ใน Space นี้บ้างค่ะ เริ่มจากตรงกลางค่ะ หรือเรียกว่า Angle Fold Platform นะคะ ลักษณะของ Angle Fold Platform ที่ก่อให้เกิดเป็นตัวเสือ ตัว main หลักตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกลไกที่เคียสเคยใช้มาแล้วนะคะ จาก 2 คลิปที่แล้วค่ะ
Angle Fold Platform เกิดจาก Angle Fold 2 ชิ้นต่อเชื่อมกันด้วยคันด้านบนค่ะ ใน space นี้เราจะต่อจากด้านบนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ
เพิ่ม Angle Fold Platform ชั้นที่ 2 ไปบน Angle Fold Platform ชั้นแรกค่ะ เพื่อทำให้กลายเป็นส่วนของหน้าเสือนะคะ และสร้างส่วนของแพลตฟอร์มที่ 2 แล้วนะคะ เราก็ต่อ Parallel ซึ่งเป็นหน้าเสือลงไปนะคะ ลักษณะของกลไก Parallel หน้าเสือก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้ Pop Up main หลักตรงกลางแล้วนะคะ ที่เป็นตัวเสือนะคะ เราก็มาต่อ layer 2 layer ที่ลดหลั่นลงไปด้านข้างซ้ายและขวานะคะ ด้วยกลไกที่เรียกว่า Parallel เช่นกันค่ะ ลักษณะของกลไก Parallel ที่ต่อจากผนังของ Angle Fold จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวสีชมพูนี้คือกลไก Parallel นะคะ ที่ต่อจากผนังของ Angle Fold ค่ะ เราก็จะต่อไปทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ส่วนที่ movement นะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันคือส่วนของผีเสื้อแล้วก็หางเสือนะคะ ในส่วนนี้นะคะเคียจะใช้กลไก movable arm ค่ะเวลาที่เราเปิดหรือปิดนะคะ จะทำให้แขน movable arm เนี่ยค่ะ มีการขยับขึ้นลงแบบนี้ค่ะ
เป็นความตั้งใจนะคะที่อยากให้เสือตรงกลางดูเหมือนพุ่งทะยานออกมาข้างนอกค่ะ แม้ว่ากลไกที่ใช้จะคล้ายๆกันในแต่ละ space นะคะ แต่ป๊อปอัพที่ออกมาก็จะต่างกันตามที่ดีไซน์ไว้ค่ะ
ลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะคะ ไปใช้ทำกลไกกระดาษหรือ pop up ของคุณดูค่ะ ถ้ามีปัญหามีคำถามสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ